ครับทุกวันนี้นะครับเราส่วนมากเราก็จะหันกลับมาทำออนไลน์กันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ 1 ไมค์ไร้สายที่เราจำเป็นเหลือเกินนะครับ ที่เราจำเป็นต้องใช้นะฮะเพราะว่าระยะไกลเราไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องพึ่งไมค์ไลฟ์สดตัวนี้นะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันใกล้ๆนะครับไมค์ไลฟ์สดกับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะเขาจะให้ไมค์มา2ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นตัวเสียบนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและเราจำเป็นต้องใช้นะฮะซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงพัดลมหรือเสียงรถยนต์ที่วิ่งผ่านในขณะที่เรากำลังทำไลฟ์สดอยู่นั้นนะฮะก็สามารถตัดเสียงรบกวนนี้ออกไปได้อย่างหมดปัญหาเลยทีเดียวแล้วถ้าใครสนใจไมค์ไลฟ์สดตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกันดูนะครับ ตอนนี้ที่เราพูดอยู่เนี่ยฮะเรา ไม่ได้ใช้ไมค์แล้วนะฮะตอนนี้ไมค์อยู่ที่นี่นะฮะผมจะเอาไมค์ตัวที่ผมพูดนี้นะฮะไปเสียบดูแล้วมาลองดูว่ามันใช้ดีไหมดังไหมนะครับ และเสียงเป็นอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าพอเรากดไฟตรงนี้ไฟสีเขียวตรงนี้ก็จะขึ้นแวบๆๆตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็เอาตรงนี้นะฮะเข้าไปเสียบตรงก้นครับ ตอนนี้เสียงเข้าแล้วใช่ไหมครับ นี่คือเสียงที่ได้ยินจาก ไมค์ไลฟ์สด ตัดเสียงรบกวนอันนี้ฮะตัวนี้ผมซื้อเป็นประจำนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันไกลได้ถึง 20 กว่าเมตรนะครับเพราะผมได้ลองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ครับไม่แพงฝากกดตะกร้ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ